ครับตอนนี้ครับ เราก็มาถึงยอด ดอยเขาหน่อนะครับ นี่คือลาน ลานเก่าประมาณ สองพัน ปีนะครับ สุดยอด เอ้าไม่รู้เจอใครครับเนี่ย ทักทายหน่อยแล้ว
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
<laughs>
YouTube
อ่าโอเคครับ
ตอนนี้เราพามา นั่งอยู่ คิดอยู่ครับ ลงยังไงครับ ขึ้นได้ลงไม่ได้
อย่าง ลองดูครับที่ลงของท่านครับเขาจะลงกันตรงไหนครับผม โอ้โหที่ลงครับไม่รู้ลงตรงไหนแต่ขึ้นได้ลงไม่ได้ครับ ตรงนี้เหมือนจะใช่ครับแต่ก็ยังไม่ใช่ โอ้โห ถ้าใครเอาเป็นผมจะเสียวกันมากนะครับตอนนี้
นอนเฮาอยู่เลย
เยี่ยวแทบเล็ด ทางนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอ้โหไม่รู้ทางลงอยู่ตรงไหน ให้ท่านผู้ชมได้งงๆกันบ้างนะครับตอนนี้ โอ้ย หรือจะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครับตอนนี้
สวัสดีตอนนี้นั่งพักก่อน หาทางกลับบ้านทางไหน
เดี๋ยวโถ
ใครที่ติดตามอยู่ ถ้าดูคลิปนี้แล้ว เชิญชวนมากันได้นะปีนเขาหน่อ
ที่ไหนครับ
ที่ อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ
โอเคครับติดตามได้ครับ
มาหาผมได้เลยผมพาขึ้นมา
กับเอกชนะชัยนะครับ
ค่ายยัง
ค่ายแก้วสำริด <laughs>
ข้างหน้าข้างหน้าไปพ้นไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวพาไปเขาลูกนู้นครับดูเลยตามกล้องไป
นี่นะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับ ใช้เวลาขึ้นเดินขึ้นครับประมาณหนึ่งเดือนครับ กว่าจะถึง เพราะเดินวันละขั้นครับบันได
กลับละนอน
โอเคครับ ปิด